อ่ะพลอยถ่ายเดี๋ยวพี่ถือลมให้พลอย นี่ใช้กล้องใช้โทรศัพท์พี่พี่ปอน
ไม่เป็นไร
พี่ปอนเซลฟี่เหรอ
สวัสดีครับ อ้าวเรามาไลฟ์สดกันอีกรอบครับคุณผู้ชมนะครับเอตอนนี้เรามาอยู่โครงการ พาวดี้โฮมแล้วนะครับผมปอนสิทธิกร อ่า อัปเดตครับนะครับอัปเดตกันว่านี่ครับหมาดๆเลยได้ที่ดิน สวยงามเป็นที่เรียบร้อยครับเพิ่งถมดินเสร็จเมื่อกี้เองนะครับพร้อมพี่ๆทีมงานนะครับ อ่าพี่ๆนักลงทุนนะครับผม เห็นไหมฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับ ช่าง รังวัดเข้าพื้นที่แล้วครับรวมไปถึงนะครับเจ้าหน้าที่ของทางการรถไฟแห่งประเทศไทยครับก็มาดูขอบเขตให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่าโอเคเราที่ดินของเราเนี่ยล้ำไหมนะครับในเขตของเขา นะเจ้าหน้าที่ท่านก็มาดูให้นะครับแล้วก็ มาตกลงกันแล้วก็มีการลงนามครับคุณผู้ชมนะครับผม เห็นไหมฮะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังหาระยะด้วยดาวเทียมครับ เพื่อที่จะ ลงหมุดนะนะครับมีการส่องดาวเทียม เห็นไหมฮะชัดเจนนะครับผมตอนนี้เราแบ่งระยะออกมาแล้วครับได้เป็นสี่แปลงพอดีนะครับ ออกมาละแล้วก็ตอนนี้ได้ระยะทั้งข้างหน้าและข้างหลังแล้วเจ้าหน้าที่ก็กำลังทยอย ลงหมุดให้ครับคุณผู้ชมนะ โอเคแล้วดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ ก็กำลังทยอยกันมาแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เทศบาลครับตอนนี้เราจะต้องเซ็นกันอยู่สามท่านครับก็มีในส่วนของทางเทศบาลนะครับแล้วก็มีบ้านข้างเคียง นะครับท่านหนึ่งนัดไว้แล้วแล้วก็ของการทางรถไฟก็ต้องเซ็นรับทราบครับ นะเห็นไหมครับ สวยไหมครับคุณผู้ชมที่ดินของเราแล้วก็มีการปรับเกรดเรียบร้อยนะครับจ่าย เงินให้กับ ผู้รับเหมาถมดินละนะครับทุกฝ่าย happy มากเลยนะผู้รับเหมาก็ happy ดีครับเขาทำผลงานของเขาออกมาสองวันได้ออกมาสวยงามเลย นะเห็นไหมนี่ นะครับ ก็เท่าที่เราเห็นด้านหลังก็คือตอนนี้ทาง ที่ดินนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ ดูในเรื่องของระยะนะครับแล้วเรื่องเอกสารครบถ้วนครับคุณผู้ชมครับ อ่า อ่าเดี๋ยวปอนให้ดูภาพของในส่วนหน้าครับว่า นี่ ตอนนี้ หมุดตรงนี้ ได้แล้วครับคุณผู้ชม นะฮะจะได้แนวแล้วนี่เห็นไหมฮะนี่เป็นหนึ่งหมุด เป็นตรงนี้น่าจะเป็นของหลังที่สามครับเป็นช่วงตรงกลางนะครับ อ่าแล้วเจ้าหน้าที่กำลังปักหมุด สังเกตว่าจะมีเสา ส่องดาวเทียมลงมาครับแล้วก็จะได้ระยะที่ค่อนข้างแม่นยำ นะครับผมตามวิชาชีพเลย ตรงนี้เหลืออีกสองหมุดครับ เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ เป็นพี่ๆของทางรังวัดของ กรมที่ดินนะครับจังหวัดนครราชสีมาของเรานะ เป็นที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งครับที่เรา เฟ้นหามานะครับสำหรับโครงการพาวดี้โฮมของเรา ในส่วนนี้ นะครับตรงนี้ขึ้นสี่หลังแน่นอนครับคุณผู้ชม เราอยู่บนพื้นที่ของตำบลโคกกรวดอำเภอเมือง